ครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง ระบบจำนวนเต็ม ระบบจำนวนเต็มหรือ integer คือจำนวนที่ไม่มีเศษส่วนหรือเศษส่วนเป็นหนึ่ง และไม่มีทศนิยมรวมอยู่ในจำนวนนั้น ระบบจำนวนเต็มจะประกอบด้วยจำนวนเต็มบวกได้แก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆ จำนวนเต็มลบได้แก่ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ไปเรื่อยๆ และจำนวนเต็มศูนย์ได้แก่ ศูนย์ ระบบจำนวนเต็มตามเส้นจำนวนนะครับ เราจะยึดที่ศูนย์เป็นตรงกลางนะครับ โดยจำนวนเต็มลบจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ จำนวนเต็มบวกจะอยู่ทางขวามือของเส้นของศูนย์นะครับ ระบบจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มบวกหรือจำนวนนับ คือจำนวนที่มีค่ามากกว่าศูนย์ไปเรื่อยๆ โดยไม่สามารถระบุได้ว่าตัวสุดท้ายเป็นอะไร จำนวนนับจะเริ่มต้นจาก หนึ่ง สอง สาม ซึ่งเราทราบว่าจำนวนนับที่น้อยที่สุดคือ หนึ่ง และจำนวนนับที่มากที่สุดเราจะไม่สามารถหาค่าได้ ศูนย์ นะครับ เป็นสัญลักษณ์ใช้แทนจำนวนเต็มอีกชนิดหนึ่ง เราถือว่าไม่เป็นจำนวนนับ จากหลักฐานที่ค้นพบทำให้เราทราบว่ามนุษย์รู้จักใช้สัญลักษณ์ศูนย์ในราวปีคริสตศักราช แปดร้อย โดยที่ศูนย์แทนปริมาณของการไม่มีของหรือของที่ต้องการกล่าวถึง แต่ก็ไม่ใช่ว่าศูนย์จะไม่ได้หมายถึงการไม่มีเสมอไป ตัวอย่างเช่น ระดับผลการเรียนของนักเรียนที่มีระดับผลการเรียนเป็นศูนย์ไม่ได้หมายความว่านักเรียนคนนั้นไม่มีความรู้เพียงแต่มีความรู้ในระดับหนึ่งเท่านั้น จำนวนเต็มลบ คือจำนวนที่มีค่าน้อยกว่าศูนย์ มีตำแหน่งอยู่ทางซ้ายมือของศูนย์เมื่ออยู่บนเส้นจำนวน และมีค่าลดลงเรื่อยๆ โดยไม่สามารถบอกได้ว่าจำนวนใดมีค่าน้อยที่สุด แต่เราสามารถรู้ได้ว่าจำนวนเต็มลบที่มีค่ามากที่สุดคือลบหนึ่ง เราพอจะสรุปลักษณะที่สำคัญของจำนวนเต็มศูนย์ได้ดัง หนึ่ง จำนวนเต็มศูนย์เป็นจำนวนที่มีค่าน้อยกว่าศูนย์ จำนวนเต็มลบ หนึ่ง จำนวนเต็มลบมีค่าน้อยกว่าศูนย์ หรือถ้ามองบนเส้นจำนวนก็คือเป็นจำนวนที่อยู่ทางซ้ายมือของศูนย์ สอง จำนวนเต็มลบที่มีค่าน้อยที่สุดไม่สามารถหาได้ แต่จำนวนเต็มลบที่มีค่ามากที่สุดคือลบหนึ่ง สาม จำนวนตัวเลขที่ตามหลังเครื่องหมายลบยิ่งมีค่ามากขึ้นจำนวนเต็มลบนั้นจะมีค่าลดลง กล่าวคือลบห้าจะน้อยกว่าลบสี่ ลบสี่จะน้อยกว่าลบสาม ลบสามจะน้อยกว่าลบหนึ่ง เส้นจำนวน แสดงได้ดังนี้ แบ่งแต่ละช่องให้เท่าๆกัน จะแบ่งกี่ช่องก็ได้ ขึ้นอยู่กับจำนวนเต็มที่ต้องการในการเขียนเส้นจำนวน เขียนหัวลูกศรทั้งสองข้างเพื่อแสดงว่ายังมีจำนวนอื่นที่มากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวนที่เขียนแสดงไว้ สามารถใช้จุดบนเส้นจำนวนแทนจำนวนเต็มแต่ละจำนวนได้ดังจำนวนเต็มที่อยู่ทางขวามือของศูนย์จะเรียกว่าจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มที่อยู่ทางซ้ายมือของศูนย์เรียกว่าจำนวนเต็มลบ สาม จำนวนศูนย์บนเส้นจำนวนเรียกว่าจำนวนเต็มศูนย์ การเปรียบเทียบจำนวนจะได้ว่าเจ็ดมากกว่าสอง นั่นคือเจ็ดอยู่ทางขวามือและสองอยู่ทางซ้ายมือ จะเห็นได้ว่าจำนวนเต็มที่อยู่ทางขวามือจะมากกว่าจำนวนเต็มที่อยู่ทางซ้ายมือเสมอ เช่น สี่มากกว่าสอง เขียนแทนด้วยสี่มากกว่าสอง สามมากกว่าลบหนึ่ง เขียนแทนด้วยสามมากกว่าลบหนึ่ง ลบสองมากกว่าลบห้า เขียนแทนด้วยลบสองมากกว่าลบห้า ลบห้าน้อยกว่าสาม เขียนแทนด้วยลบห้าน้อยกว่าสาม สรุปการเปรียบเทียบจำนวนเต็มบนเส้นจำนวนได้ดังนี้ จำนวนที่มีค่ามากขึ้นจะไปทางขวามือ จำนวนที่มีค่าลดลงจะไปทางซ้ายมือ ครับ วันนี้เราก็จบเรื่องจำนวนเต็มเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ